พระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่บันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้า ไตรปิฎกแปลว่าตะกร้าสามใบ เพราะเนื้อหาแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆ คือ 1. พระวินัยปิฎก ว่าด้วยพระวินัย สิกขาบทต่างๆ ของพระภิกษุและพระภิกษุณี 2. พระสุตตันตปิฎก ว่าด้วยพระสูตร ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาของพระโคดมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวก ที่แสดงแก่บุคคลต่างชั้นวรรณะและการศึกษา ต่างกรรมต่างวาระกัน มีทั้งที่เป็นร้อยแก้วและร้อยกรอง 3. พระอภิธรรมปิฎก ว่าด้วยพระอภิธรรมหรือพระปรมัตถธรรม ซึ่งเป็นธรรมะขั้นสูง อธิบายด้วยหลักวิชาล้วนๆ โดยไม่อ้างอิงเหตุการณ์และบุคคล คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในยุคแรก เรียกว่าพระธรรมวินัย จนกระทั่งการสังคายนาครั้งที่สาม จึงแยกเนื้อที่เกี่ยวกับปรมัตถธรรมออกมาเป็นอีกหมวดหนึ่ง เรียกว่าอภิธรรมปิฎก ในศาสนาพุทธยุคแรกแต่ละนิกายต่างมีคัมภีร์เป็นของตนเอง บางนิกายมีห้าปิฎก บางนิกายมีเจ็ดปิฎก แต่พระไตรปิฎกฉบับสมบูรณ์ที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันมีเพียงพระไตรปิฎกภาษาบาลีของฝ่ายเถรวาท ในปัจจุบันคำว่าพระไตรปิฎกใช้หมายถึงคัมภีร์ในศาสนาพุทธโดยรวม ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้นสามสารบทได้แก่ 1. พระไตรปิฎกภาษาบาลี ใช้ในนิกายเถรวาท 2. พระไตรปิฎกภาษาจีน ใช้ในนิกายมหายาน 3. พระไตรปิฎกภาษาทิเบต ใช้ในศาสนาพุทธแบบทิเบต